เสนาหอยดีใจมีเพื่อนแบบวิลลี่ช่วยกันแบกหนี้หนึ่งร้อยหกล้านทำงานสี่ปีใช้หนี้จนหมดในอดีตเคยรุ่งเรืองอย่างมากในวงการบันเทิงสำหรับเสนาหอยเกียรติศักดิ์อุดมนาคแต่กลับต้องมาเป็นหนี้กว่าหนึ่งร้อยล้านจากเจ้าของกิจการเปลี่ยนสถานะมาเป็นพิธีกรรับจ้างทำงานหาเงินใช้หนี้ แต่สุดท้ายก็ทำสำเร็จใช้หนี้ได้หมดภายในสี่ปีซึ่งเสนาหอยบอกว่าต้องขอบคุณเพื่อนที่แสนดีอย่างวิลลี่แม็กอินทอชที่ร่วมสุขร่วมทุกข์มาด้วยกันโดยเสนาหอยได้เล่าเรื่องนี้ผ่านรายการขมคอสตอรี่พอดแคสต์ทางช่อง YouTube เบนคมคอ ฝากเตือนถึงการทำบริษัทกับเพื่อนๆบอกว่าให้จำไว้ดีๆวันแรกบาทแรกมันอะไรก็ได้แต่ถ้าล้านแรกวันแรกอะไรก็ไม่ได้เราต้องทำอย่างมีสติเคยเปิดบริษัทขึ้นมากับเพื่อนสามคนคือวิลลี่เปิ้ลและหอยเราทั้งสามคนทำมาแล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีหนังนิตยสารซึ่งวงการบันเทิงนะช่วงนั้นมีอะไรมาเราก็ทำหมดซึ่งตอนนั้นทำช่องเคเบิลแต่พอมีช่องทีวีดิจิตอลเข้ามาทุกอย่างจบลงวันนั้นตื่นขึ้นมา เพื่อนแยกย้ายกันไปเหลือเราสองคนเรามีอะไรเท่าไหร่เปิดมาเลยจำได้เลยวันนั้น สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันพุธมีหนี้แจ้งเข้ามาว่าคุณมีหนี้หนึ่งร้อยหกล้านพอได้ยินน้ำตาไหลออกมาเลยเรียกว่าล้มละลายเลยก็ว่าได้เลยจับมือกับวิลลี่คนละครึ่งทุกอย่างจากนี้ไปจนหมดเราสองคนอะไรก็ได้คนละครึ่งขายทุกอย่างจนเกือบหมดตัวก็ยังไม่พอจ่ายหนี้จากวันนั้นเราทั้งสองคนไม่สามารถเป็นเจ้าของบริษัทได้แล้วต้องไปทำงานรับจ้างมาเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรรับจ้างเอาเงินตรงนั้นเข้ามาทำงานเหมือนคนบ้าจนถูกทักว่าทำงานเหมือนเป็นวันสุดท้ายซึ่งก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครทำงานไปเรื่อยๆจนครบสี่ปีสุดท้ายก็ใช้หนี้ได้หมดรู้สึกภูมิใจมากมองหน้ากันแล้วบอกว่าเราเจ๋งมากฝากเตือนถึงคนที่คิดจะทำอะไรอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจ ไม่อย่างนั้นมันจะเกิดอาการขมคอได้ทุกอย่างที่ผ่านมาเหนื่อยมากทำงานมาสี่ปีเพื่อใช้หนี้เห็นแต่งานแต่ไม่เคยเห็นเงินเลย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะใช้หนี้หนึ่งร้อยหกล้านได้หมด ยกให้วิลลี่เป็นสุภาพบุรุษสุดๆบางทีเราไม่ไหวเขาก็ยกของเขาให้ไปก่อนสุดท้ายแล้วเราไม่นึกว่าหนี้เราจะหมดโคตรดีใจเลยแม้ว่ามาตอนนี้หนี้จะเหลือก้อนนิดเดียวแต่หนี้ก้อนใหญ่ได้หมดไปแล้ว จากนี้จะทำอะไรจะไม่ยืมจมูกคนอื่นหายใจอีกเราจะทำด้วยตัวเองลบสี่ปีที่ผ่านมาทำงานไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ standby รอรับงานตลอดแล้วทำงานโดยที่เราต้องสนุกกับมันและต้องไม่เสียดายเงินที่เราต้องใช้คืนเขาเสนาหอยพูดต่อว่าหลายคนอาจมองว่ามีเพื่อนเยอะๆมันดีแต่สำหรับตัวเองมีเพื่อนแค่คนเดียวก็เพียงพอแล้ว มีคนบอกการทำธุรกิจกับเพื่อนหรือครอบครัวมันมีโอกาสล้มได้สูงมากเพราะเรื่องเงินจะทำร้ายคุณในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ผมรู้สึกเขากับผมเรื่องเงินไม่ได้รู้สึก บางครั้งเรามีเราใช้ก่อนรู้สึกดีใจที่มีเพื่อนแบบนี้เชื่อว่าถ้าวันนั้นเป็นอีกแบบชีวิตเราไม่เหนื่อยและไม่มีความสุข แต่มีชีวิตแบบนี้มันดีเรามีความสุขและเราไม่ได้โกงใครแต่ใช้ระยะเวลาหน่อยขอบคุณเจ้าหนี้ที่เขารอเราถ้าเขาไม่ให้โอกาสเราไม่รอเราและฟ้องเราเราทุกคนคงล้มละลายไม่มีโอกาสทำงานก็ได้ ที่ผ่านมาร้องไห้ทุกวันนอนไม่หลับ คิดทุกวันว่าจะจัดการยังไงดีค่อยๆไปทีละขั้นตอนนั้นเหนื่อยสุดๆ แต่สุดท้ายมันก็มีรอยยิ้มมีวันจบ